ฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekly EXO รายการที่จะมาอัปเดตข่าว EXO ทุกๆวันจันทร์ให้ทุกคนได้ฟังกัน ก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยรวมมือ เย้ สวัสดีปีใหม่ปี สองพันสิบเจ็ด ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกๆคน ในสัปดาห์แรกของปีนี้ เอ็กโซ ก็อยู่ในช่วงของการพักผ่อน ก็เลยไม่มีอีเวนต์ออกมาให้เราได้ติดตามกัน แต่ว่าชานยอลกับแบคฮยอนไปเล่นสกีก็ยังมีรูปออกมา แล้วก็เจ๊จุ๋มไป แอล เอ ก็มีแฟร์แอคออกมาด้วย แต่ในส่วนของ China Line นั้นมีหนังเข้าถึง สอง เรื่องก็คือ Time Rider ของลู่หานแล้วก็ Railroad Tiger ของเทา ภาพยนตร์เรื่อง Time Rider หรือว่าบันทึกจอมโจรแห่งสุสานของลู่หานที่เพิ่งเข้าฉายไปเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา เรื่องนี้ลู่หานแสดงคู่กับจิงปอลัน สุดหล่อของเรานะคะ หนังเรื่องนี้ถูกสร้างจากนวนิยายติดอันดับขายดีจำนวน สิบ เล่มของจีนที่ถูกนำไปแปลเป็นภาษาต่างๆทั่วโลกรวมถึงภาษาไทยด้วย ก็ถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้ออ่านเอา โดยหนังเรื่องนี้พี่ลู่รับบทเป็นอูเซีย ซึ่งอูเซียเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายของโบราณในจีน ที่ได้เล่าเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับตนเองในอดีต ที่มีอาชีพเป็นโจรลักลอบขุดสุสาน ว่าประสบการณ์อันแปลกประหลาดครั้งนั้นนำเข้าสู่การผจญภัยสุดระทึก เมื่อครอบครัวของเขาบังเอิญได้รับโลหะทองเหลืองชิ้นหนึ่งมาโดยบังเอิญ และเป็นที่มาของการย้อนไปสู่แคว้นโบราณแห่งหนึ่งหนังเรื่องนี้จะมีทั้งซาวด์แทร็กแล้วก็พากย์ไทย จะเช่าจะเข้าฉายได้การสีโรงหนังก็คือโรงลีโด เอสพนาด เมเจอร์ราม แล้วก็เมเจอร์รัชโยธิน ซึ่งคะแนนที่ฉันไป search มาจาก ไอ เอ็ม ดี บี เมื่อคืนก็คือวันที่ วันที่ หก มกราคม คะแนนอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด เต็ม สิบ ซึ่งก็คิดว่าหนังมันเพิ่งเข้าก็เลยคนก็เลยยังไม่ค่อยได้มารีวิวกัน แต่คิดว่าที่ดูจาก ทีเซอร์แล้วก็อ่านเนื้อเรื่องดูก็ ก็น่าจะสนุกดีนะ เดี๋ยวจะไปดูอยู่ และภาพยนตร์เรื่องที่สองเข้าฉายวันเดียวกันกับของพี่ลู่เลยก็คือ Railroad Tiger ใหญ่ปล้นฟัด เป็นหนังของเทาเนาะ เล่นเป็นตัวหลักคู่กับเฉินหลง โดยเรื่องนี้เนี่ยเขาเคลมว่าสร้างจากเหตุการณ์จริงของกลุ่มนักรบที่ออกปฏิบัติการบนรถไฟในมณฑลซานตง ช่วงปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ระหว่างสงครามแปซิฟิก พวกเขาออกปล้นเสบียงของกองทัพญี่ปุ่น ซึ่งชาวบ้านได้ขนานนามพวกเขาว่าพยัคฆ์รถไฟ เรื่องก็เป็นบูเนาะ ไม่แฟนตาซีเหมือนพี่ลู่ คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี สูงมาก สูงกว่าพี่ลู่ <laughs> ได้ ห้าจุดเก้า เต็ม สิบ ก็ถือว่าโอเคอะ หนังเพิ่งเข้านี่เนาะ เรื่องนี้นี่ก็มีทั้งพากย์ไทยแล้วก็ซาวด์แทร็กฉาย คิดว่าทุกโรงแหละ เพราะว่ามันหนังใหญ่อยู่เรื่องนี้ และข่าวต่อไปเป็นความภูมิใจอันยิ่งใหญ่แห่งวงการหนังสือพิมพ์เกาหลี The Chosun Ilbo ถ้าฉันออกเสียงผิดก็ขอโทษด้วย เป็นหนังสือพิมพ์ชื่อดังของเกาหลีได้ตีพิมพ์ภาพโอเซฮุนหนึ่ง หนึ่งหน้าหนังสือพิมพ์ ซึ่งหนังสือพิมพ์นี้เขาตีพิมพ์มา ร้อยกว่าปีแล้ว ซึ่งโอเซฮุนเป็นไอดอลคนแรกที่ได้ครอบครองหน้าหนังสือพิมพ์หนึ่งหน้าไป ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของ เอ็กโซแอล ไปนะคะ ซึ่งบ้านที่ support ในครั้งนี้ก็คือโอเซฮุนบาร์ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ที่เพิ่งซื้อวอกหมื่นกว่าเล่มไป เรื่องต่อไปก็เป็นข่าวของจางอี้คิง นางฟ้าของเราที่ได้รับรางวัล Kindness อารมณ์แบบรางวัลคนดีอ่ะ เพราะรางวัลนี้มันไม่มีชื่อภาษาอังกฤษเนาะ ซึ่งจากที่ฉันแปลมามันอารมณ์แบบ รางวัลคนดี รางวัลเกียรติยศแบบ รางวัลความดีอะไรประมาณเนี้ย จากฮูหนาน Outstanding Young Award Ceremony รางวัลนี้ก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีจัดเป็นแบบว่าอีเวนต์อะไรก็ให้เฉยๆ ก็ยินดีกับจางอี้คิงด้วย ข่าวต่อไปอัปเดตในสัปดาห์นี้ มีโปสเตอร์หนังของเซฮุนเรื่อง Catman ซึ่งแมวน่ารักมาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Star of the Universe ของเจ๊จุ๋ม ซึ่ง โปสเตอร์สวยมาก ฉันชอบมากเรื่องนี้ ชอบเป็นการส่วนตัว ข่าวต่อไปงานกีฬาสีไอดอลของปีนี้มาถึงแล้วจ้า ซึ่ง เอ็กโซ ก็ได้ไปเข้าร่วมอย่างที่ทุกคนคาดคิดไว้ ซึ่งคนที่จะไปเข้าร่วมก็มีชานยอล ซูโฮ แล้วก็เซฮุน โดยที่แหล่งข่าวบอกว่ากีฬาที่อาจจะได้ลงแข่งมี ยิงธนู กรีฑา ประเภทลู่และลาน เอ่อ ยิมนาสติก แอโรบิก ซึ่งจะถ่ายทำกับวันที่ สิบหก นี้ ยังไงก็ติดตามด้วย ข่าวต่อไป ผู้กำกับรายการ Happy Camp ได้อัปเดตเวยป๋อรูปพี่คริส ซึ่งก็แน่นอนว่าเขาไปถ่ายกันมาแล้ว ก็คิดว่าน่าจะได้รับชมกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม แต่ว่าเป็น plan ที่แฟนคลับเขาดูไว้เฉยๆนะ ยังไม่ได้ confirm นะอันนี้ ช่วง ไอ จี อัปเดต ชานยอลกับแบคฮยอนเปิดปีมาก็ ติ่งคยองซูเลยจ้า ลงคลิปคยองเนาะ เรื่องจากหนังเรื่อง My Annoying Brother เรื่องคยอง ซึ่งอันนี้ก็เป็น spoil จาก ชานแบ็ก ซึ่งก็ ทั้งสองคนก็บอกว่าเป็นหนังที่ดีมาก ใครที่สนใจก็ อย่าลืมไปดูกันเรื่องนี้ และอีกคนหนึ่งที่อัปเดต ไอ จี ในอาทิตย์นี้ก็คือจังอี้คิง ซึ่งฟิลเตอร์มาแรงเหมือนเดิมนะคะ คุณพี่ แต่ว่าสวยมากจริงๆ น้องชอบมากค่ะ และ ไอ จี อัปเดตของคนนี้ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ในอาทิตย์นี้ก็คือ โอเซฮุนคนอวดหมาของเรานั่นเองค่ะ จะบอกว่านางลงรูปหมานางทั้งอาทิตย์เลย ให้ตายนางอวดหมา และช่วง LuLu Friday อย่างที่รู้กันว่าลู่หานของเราจะต้องอัพ เวยป๋ออัพรูปทุกวันศุกร์ ซึ่งฉันจะมาดูแบบสดๆกันเพราะว่าฉันยังไม่ได้ดูรูปพี่ลู่เลย เรามาดูกันว่าในสัปดาห์แรกของปีพี่แกจะลงรูปอะไรให้เรากร้าวใจกันมั่ง ตายแล้ว ลู่หาน แกเอ้ยทรงผมทรงนี้นี่แบบ ทอมแถวบ้านทอมใน Facebook เขาทำกันเปล่าวะทรงเนี้ย เหมือนมาก คือเหมือนจะแมนนะแต่ว่าดูแก้มหนูสิคะแล้วดูปากหนูสิ ดูเอ้ยตายแล้วน่ารักจังกดไลค์ค่ะ และต่อไปช่วงสุดท้ายของรายการนี้ ช่วง What to do ใน อาทิตย์หน้าของเรา หนึ่งอย่างแรกเลยที่ทุกคนจะต้องทำก็คือโหวต Golden Disc Award โหวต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 ทุกคนจะต้องเข้าไปช่วยโหวตเพราะมันปิดโหวตวันที่สิบสอง และงานจะมีขึ้นในวันที่สิบสี่ ปิดโหวตวันเกิดคยองแล้วก็ งานวันเกิดจงอินจำไว้ให้ดีไปโหวตกันด้วยทุกคนเดี๋ยวฉันจะแปะลิงก์วิธีการโหวตไว้ข้างล่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอส เอ็ม เอ ปิดโหวตวันที่สิบเจ็ดไปโหวตกันนะคะทุกคนที่รักทั้งหลายและอีกอย่างหนึ่งที่อันนี้เธอไม่สามารถทำที่บ้านได้ละเธอจะต้องออกจากบ้านก็คือไปส่องค่ะห้างโชว์ ดี ซี ที่พระรามเก้าอยู่ใกล้ๆกับ อาร์ ซี เอ เพราะว่า Lotte Star Vinyl เขาจัดอยู่ที่นั่นและเขาจะจัดอยู่ตลอดซึ่งทุกคนก็อย่าลืมไปกันเพราะว่ามันมีรูปมีแผ่นทองแปะมือของ เอ็กโซ ก็อย่าลืมไปกันนะคะทุกคนและสุดท้ายนี้ไฮไลท์ของสัปดาห์หน้ามีวันเกิดคยองซูวันที่สิบสองแล้วก็มีวันเกิดจงอินวันที่สิบสี่แล้วก็เป็น Golden Disc ในวันเดียวกัน วันถัดจากนั้นวันที่สิบห้าจะมี งานวันเกิดเป็นปาร์ตี้วันเกิดของจงอินที่ เอ่อ เอส เอ็ม โค เอ็กซ์ เอาล่ะก็จบลงไปแล้วกับรายการในวีคที่หนึ่งของปีสองพันสิบเจ็ดของเรา ก็ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ก็กด subscribe ให้ด้วยนะขอร้อง ขอร้องละ แล้วก็ ถ้าเกิดว่ามีอะไรติชมก็คอมเมนต์หรือว่าจะ mention มาก็ได้ และที่สำคัญคือรายการฉันเนี่ย ชื่อ Weekly EXO อ่ะมันยังไม่ได้เป็นชื่อจริงๆนะเว้ยฉันคิดว่ามันมีชื่อที่ดีกว่านี้ถ้าใครคิดชื่อรายการออกก็ mention มาบอกด้วยคอมเมนต์บอกด้วยก็ได้นะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าวันจันทร์ไปแล้วบ๊ายบาย